สวัสดีครับ สวัสดีฮะ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมอีกครับ อีกหนึ่งคลิปนะฮะสำหรับ mu7 <laughs> พอจะเสร็จแล้วก็ มันตังหงิดนะครับ ก็เลย สั่งของมาใส่เพิ่ม เพราะว่าเจ้าของรถเขาบอกว่าเขาจอดในอาคารนะ ในกรุงเทพ ปล่อยไอระบายลงพื้นมันก็ ไม่ดีนะครับ เพราะว่า นะฮะน้ำมันลงพื้นนะครับ ของเดิมเขาใส่ถังดักไอตัวเล็กนะครับ ดักไอตัวเล็ก อันนี้เผื่อเดี๋ยวคืนเจ้าของเขาไป มันเล็กนะครับ ตัวเล็ก มือผมยังใหญ่กว่า <laughs> เนี่ย เลยไปสั่ง ของเฟกมานะครับ สั่งของเฟกมาเลย ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับ เอาให้ลองใช้ดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ อันนี้ยึดอยู่ข้างกล่องเลยนะ เจาะฝังน็อตแต้มไว้ด้วยไขได้เฉพาะข้างนอกอย่างเดียวแล้วก็ เอาออกได้นะครับ แต่เพราะว่าอาจจะคำนวณพลาด พอดึงไปปุ๊บนี่ติด <laughs> ไม่ติดแล้วครับลองแล้ว ก็ เข้าข้างล่างนะครับแล้วก็ออกข้างบนตามคู่มือการติดตั้งของเฟก นะครับแต่ ก็ไม่รู้นะครับว่าใช้ยังไงนะครับต้อง ดีไม่ดีนะฮะเพราะว่ามันต้องถอดเห็นเขาบอกว่าทุก4 เดือนไหม แล้วก็มีกระดาษบอกนะครับว่าทุก4 เดือนให้ถอดมาล้างแต่ เราล้างตอน ทุกครั้งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ได้นะครับไขน็อตเนี่ยออก ถอดกรองออกมาเป็นกรองสแตนเลสข้างในนะครับแต่ก็ผมยังไม่เคยใช้นะเพิ่งเคยใช้ ดีไม่ดีผมก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มันจะมีไอตัวปลั๊กปล่อยน้ำมันอยู่ข้างล่างนะครับ ถ้ามีตัวข้างล่างนะถ้ามันมีอย่างเงี้ยไม่เป็นไรหรอก คือเราสามารถทำให้มันปล่อยไหลกลับคืนเข้าเครื่องได้ฮะแต่เรามีลิ้นวาล์วดักเอาไว้ อันนี้ก็จะมีลิ้นวาล์วระบายเวลาแรงดัน น้ำมันเกินมั้ง ด้านข้าง ก็ใหญ่กว่าเดิมครับรูน็อตรูเบิ่ม รูอย่างใหญ่อะนะครับ ตัวแป๊บตัวนี้ผมก็ใส่เป็นแป๊บน้ำยาแอร์นะแป๊บท่อแอร์ที่แบบท่อใหญ่อะมันจะพอดีกับท่อเดิมเลย นะครับเพราะของเดิมท่อมันเล็ก ของเดิมเป็นน็อตเกลียวนะครับเป็นหัวข้อต่อ fitting อะไรพวกเนี้ย ใส่มา อาจจะมีน้ำมันค้างในนี้บ้างนะเนี่ยในเนี้ยตัวเนี้ย ท่อเนี้ยเพราะว่ามันจะ ตัวนี้มันจะต่ำกว่านะครับตัวนี้มันจะอยู่สูงนะ เนี่ยมันอาจจะมีน้ำมันค้างในนี้บ้างนะครับเวลามันพ่นมานะ <coughs> เพราะว่าที่ติดตั้งมันจำกัดนะครับ จะไปไว้ข้างล่างมันก็ติดไอ้ไซเรนกันขโมย ลองใช้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงก็ ให้ลูกค้าเป็นเอาไปใช้ดูก่อนว่าเดี๋ยว ลูกค้าก็จะมารับรถผมก็ยังไม่ได้ล้างนะครับ เพราะว่า โอ้งานเต็มบ้านเลย เมื่อวานก็ทำท่าฝนจะตก <laughs> เอ๊ะมันยังไงเนี่ยเช้ามาแดดออกเฉย เดี๋ยวจะมี10 ล้อมาเติมน้ำยาแอร์อีกแล้วก็โตโยต้าคาวก็จะลากมาให้ทำอีกนะครับ เอามาจอดทิ้งไว้ก่อน เดือนไหนว่างก็ทำไหมครับ เดี๋ยวก็จะล้างนะครับล้าง ระหว่างรอ10 ล้อมาเนี่ยเดี๋ยวจะล้างก่อนล้างแล้วก็ เก็บงานครับใส่ฝาครอบล้อให้เรียบร้อยนะฮะ ก็คลิปสั้นๆครับตอนนี้ ส่วน เครื่องสแกนผมเมื่อวาน อัปโหลดทั้งคืน <laughs> กลับมาใช้ได้เหมือนเดิม กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้วนะจ๊ะร้อน X431 บวกนะครับ ตัวนี้ ซื้อมาหลายปีแล้ว ยังช่วงนี้ซับยังน้อยครับ เดี๋ยวรอซื้อ อีกตัวหนึ่งตัวใหม่ของร้อนนะครับตัว G สแกนผมก็ไม่เคยเอามาใช้เลย มันแพงครับเอาไว้ใช้สำหรับรถพวกรถบรรทุกนะ ตัว G สแกนมันจะแพง ไม่ค่อยได้ใช้แล้วรถบรรทุก เน้นเป็นรถบรรทุกเลยแหละ ก็เลยทุกวันนี้ก็อะไรมันหยิบง่ายก็หยิบไอ้พวกนี้แหละมาใช้หลักมันจะมี 2-3 ตัวนะครับแค่นี้ก็ วิเคราะห์งานได้แล้วนะครับวิเคราะห์งานได้แล้วส่วน ปัญหาเทคนิคลึกๆนี่ก็ต้องเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งอีกแบบหนึ่งอีกชนิดประเภทหนึ่งนะครับ ดู ค่าหัวฉีดนะครับ นี่ครับนี่ 0 -0 -1 1 1ก็เนี่ยบางทีก็เป็น0นะครับเนี่ยจะสลับไปเงี้ยแล้วก็เปิดแอร์ดู ก็อยู่ในค่าที่ว่าใกล้เคียงกันหมดนะครับเพราะว่านี่หัวฉีดรูมัน8รูใหญ่ เอ้ยไม่ใช่เลย8รู8รูไม่ใช่8รูใหญ่เนาะถ้า8รูใหญ่มันจะเป็นบวก ใช่ปะ เขาบอกว่ามันไม่ใช่8รูใหญ่นะครับ8น่าจะเป็น8รูเล็กถ้า8รูใหญ่ควันท่วมไปแล้วครับว่า เนี่ยกลายเป็น1หมดเลยเสมอกันหมดช่วงนี้มันจะเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยการจ่ายน้ำมันนะฮะ อันนี้ช่วงอันนี้เครื่องเย็นนะครับ เครื่องเย็น เครื่องยังเย็นอยู่ เพราะว่าเพิ่งสตาร์ทเมื่อกี้นี่เอง เดี๋ยวดู อุณหภูมิน้ำ นี่เห็นไหมอุณหภูมิน้ำเพิ่ง 39 เองนะครับ เพิ่งสตาร์ทเลย เนี่ย 39 ถ้าเพราะว่ามันจะชดเชยให้ช่วงอากาศเย็นเนี่ยหัวฉีดมันก็จะฉีดเยอะอยู่แล้วนะครับ หายเหมือนกันเลย หายเหมือนกันเลยเนี่ย พอมันหายเราก็ต้องมาดูใหม่ ก็ Data Test Special Function Fuel Pump Supply Pump นะครับ เนี่ยนะครับ Supply Pump Resetting ถ้า Injector Program ก็คือป้อนนะครับ Stop Engine Turn Engine Off นะครับ ปิดปุ๊บ โอเคครับ Reset นะครับ ผมเร็วเร็วแมปแมป ต้องเปิดกุญแจใหม่อีก แล้วก็ injection pump program supply pump ตึงติง อยู่นี้ want to reset ใช่ครับปึ๊บ programming ของปึ๊บ มันก็ supply ไปแล้ว ร้อย ทีนี้เราจะกลับไปดู ค่าสด เอา full data เลยก็ได้ เลือกเฉพาะหัวฉีดดีกว่า 1 2 3 4 แล้วก็ speed engine แล้วก็ coolant temp แบตเตอรี่อยู่ไหนวะ baro ก็100อยู่แล้ว fuel pressure fuel temp in tank in tank total ปั๊บปั๊บปั๊บ เอาแค่นั้นแหละ ไม่ต้องดูเยอะหรอก ถ้าดูเยอะเราต้องจำให้ได้นะครับ เป็น00อันนี้เปิดแอร์นะ อุณหภูมิน้ำก็ ไหน43แล้วเพิ่งเริ่มขึ้นแล้ว ถ้าช่วง warm เนี่ยหัวฉีดก็จะจ่ายเยอะหน่อยนะครับ เพื่อชดเชยเพราะเครื่องเย็นนะ เครื่องเย็นมันจะมีความฝืดของตัวเครื่องนะครับ พวกน้ำมันมันเย็นนะ น้ำมันดีๆหน่อยก็สามารถหล่อลื่นได้ ตั้งแต่เครื่องเย็นเลยครับ แต่ก็มันก็ยังจะข้นอยู่นะ ยังไม่เหลว ต้องใช้เวลาในการ warm เครื่องนะครับ คือทุกอย่างต้องมีการ warm เครื่อง ถ้าเป็นเครื่องเบนซินนี่ก็จะเร่งอยู่ประมาณ 1,100 1,200นะครับ รอบแล้วมันจะ drop ต่ำลงมา อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนึกว่าจะใช้ไม่ได้นอนโหลดโปรแกรมทั้งคืนเลยไปทีละ จึ๊กทีละจึ๊ก อีกเครื่องนึงก็ยังอัปเดตอยู่เลยนะครับเครื่องร้อน มันต้องอัปเดตเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ถ้าจะลงโปรแกรมใหม่เนี่ยก็ล้างเครื่องทิ้งเลยนะ แล้วก็ โหลดข้อมูลมาใหม่ ถ้าเป็นเครื่องพวกนี้แท็บเล็ตของร้อนเนี่ยมันเข้า ดูในโครมได้เลยนะครับ เข้าที่โครมเลยแบบมันไม่ต้องไป Google นะ นี่เข้าที่ตัวนี้ได้เลยครับเนี่ยเข้าตัวนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นร้อนเลย อันนี้ไม่มีเน็ตนะครับไม่ได้เปิด มันจะเป็น ร้อนเทค ฝังไว้ในนี้เลยนะครับ ถ้าเอาเครื่องแท็บเล็ตทั่วไปมาทำมันก็ต้องโหลดโปรแกรมของร้อนไว้ ถึงจะได้นะครับ สู้เครื่องของมันเลยดีกว่า ถ้าอีกอย่างก็เป็นพวกโน้ตบุ๊กนะครับที่เขาลงโปรแกรมแล้วก็ขายนะครับ 15,000 20,000 เย่ตาเอ แอร์เย็นใช้ได้ พอแล้ว เพราะคันนี้ไอน้ำมันพ่นนะพ่นตั้งแต่เครื่องเย็นเลยนะต่อให้เรา ปล่อยไอระบายลงพื้นมันก็พ่นนะครับเวลาดึงก้านวัดเนี่ย คันนี้เครื่องอันนี้ค่อนข้างจะพ่นเยอะนะครับเนี่ยขนาด เครื่องมันเย็นๆเองมันยังไม่ได้ร้อนอะไรเลยนะ ไอระบายตัวนี้ก็กำลังทำงาน ไม่รู้ทำงานยังไง เข้างี้ออกงี้ อันนี้เขาก็เปลี่ยนมาแล้วนะลูกค้าว่าเปลี่ยนมาแล้วนะแต่ลิ้นแผ่นลิ้นหายใจอ่ะ เขาบอกจะปล่อยลงพื้นมันก็ ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจอดในอาคารในตึกนะฮะ ในกรุงเทพ รถนี้อยู่ในกรุงเทพนะครับ ก็เลย ห้ามปล่อยลงพื้น เพราะถ้าปล่อยลงพื้นแล้วมันหยดเลยนะครับแสดงว่าเครื่องนี้อาการนี่หนักแล้วข้างใน <laughs> ไส้ในนี่เกินคำบรรยาย ดูเครื่องอยู่ในเมืองแกบอกว่าเครื่องอยู่ในเมืองน่าจะทรุดเร็วนะเพราะว่ารถติดไฟแดง รถเครื่องทำงานตลอดเครื่องยนต์ร้อนเร็วนะครับ แกว่าประมาณนั่นแหละแกก็เลยหาวิธีให้แก้ขัดไป <coughs> นะครับ ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมนะครับช่องเอาเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะหรืออู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิสนะครับ 0929712788 พูดดังแข่งกับเครื่องนะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ